ออนไลน์คือทางรอด เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสินค้าทุกอย่างเนี่ยมันถูกตีโอบมาจากต่างประเทศ จากสถิติที่เราเก็บมาเนี่ยมีสินค้าจากต่างประเทศเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมมูลค่ามากกว่า สามร้อย ล้านรายการ บนช่องทาง e-marketplace สิ่งนี้ครับเลยกลายเป็นว่าเราถูกบีบทุกทาง ค่าคอมมิชชั่นขึ้นตลอดเวลา แล้วส่งผลให้เวลาเราแข่งขันเนี่ยเราเนี่ยก็สู้ได้ยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ การที่เราจะพลิกขึ้นมาสู้ได้เนี่ยเราต้องกลับมามองในมุมของเกมใหม่ ที่ไม่ใช่เกมของการแข่งปริมาณ ไม่ใช่เกมของการแข่งขันราคา แต่เป็นเกมของการส่งต่อคุณค่าให้กับผู้บริโภคผ่านการพัฒนาสินค้าในรูปแบบใหม่ๆ คือสินค้านวัตกรรมครับ
ณวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าถ้าให้เราจะมาสู้กับจีนเนี่ยนะครับในการทำสินค้าผลิตเยอะราคาต่อหน่วยต่ำมันอาจจะไม่ใช่ทางของไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าอะไรล่ะครับที่จะทำให้เรานั้นก้าวไปสู่ในอีกหนึ่งระดับของการค้าในอนาคตนั่นก็ต้องเป็นสินค้านวัตกรรมอย่างแน่นอนครับแต่ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยอนาคตของสินค้านวัตกรรมจะเป็นอย่างไรและทำอย่างไรที่ทำให้ผู้ประกอบการสินค้านวัตกรรมสามารถที่จะสื่อสารการตลาดและเข้าถึงได้ในอนาคตวันนี้เรามาพูดคุยกับทางคุณวรวุฒิสายบัวครับกรรมการสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยและประธานกรรมการบริหารบริษัทแบรนด์นิสต้าจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมขออนุญาตเรียกคุณแบงค์นะครับ
ยินดีครับ
คุณแบงค์ครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก็คงไม่น่าจะผิดมากนักนะฮะคงจะต้องถามว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยในมุมมองของสินค้านวัตกรรมมันจะมีบทบาทอย่างไรต่อประเทศเราและรวมถึงต่อตัวผู้บริหารอย่างเจ้าของบริษัทบ้างครับ
ครับ ขอเกริ่นให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าความท้าทายของผู้ประกอบการในประเทศไทยตอนนี้ก็คือว่าเราไม่สามารถแข่งขันกับจีนได้ และที่สำคัญเนี่ยวันนี้เหมือนเรากำลังเช่าใช้ระบบของจีนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยอยู่นะ เราก็เห็นว่าเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็เป็นคนที่มาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย สิ่งนี้ครับเลยกลายเป็นว่าเราถูกบีบทุกทาง ค่าคอมมิชชั่นขึ้นตลอดเวลา แล้วส่งผลให้เวลาเราแข่งขันเนี่ยเราเนี่ยก็สู้ได้ยากขึ้นไปเรื่อยๆครับการที่เราจะพลิกขึ้นมาสู้ได้เนี่ยเราต้องกลับมามองในมุมของเกมใหม่ ที่ไม่ใช่เกมของการแข่งปริมาณ ไม่ใช่เกมของการแข่งขันราคา แต่เป็นเกมของการส่งต่อคุณค่าให้กับผู้บริโภคผ่านการพัฒนาสินค้าในรูปแบบใหม่ๆ คือสินค้านวัตกรรมครับ
แต่ในมุมของผู้ประกอบการไทยก็ ไปถึงฝั่งฝันก็น้อย ถ้าเรามาถอดบทเรียนว่าอะไรที่ทำให้สินค้านวัตกรรมของไทยมันไปไม่ถึงฝั่งฝันเหมือนกับประเทศอย่างสหรัฐหรือว่าทางด้านตะวันตกอะครับคุณแบงค์
เอ่อต้องบอกว่าสินค้านวัตกรรมในประเทศไทยเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากนักวิจัยนะครับที่มีความเก่งในการที่จะพัฒนาสินค้าค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาส่วนหนึ่งที่เรามักจะเจอคือนักนวัตกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารความเจ๋ง หรือความน่าสนใจของสินค้าให้กับผู้บริโภคได้รับรู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสินค้านวัตกรรมบางตัวอยู่แต่ในหิ้งไม่สามารถเข้าสู่ห้างได้ หรือสินค้านวัตกรรมบางตัวขึ้นมาอยู่ในตลาด แต่ก็ไม่สามารถขายได้ เพราะผู้ที่เป็นคนพัฒนาสินค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ผู้บริโภครู้ว่าสินค้านี้มันแตกต่างจากสินค้าที่มีอยู่ในตลาดที่ราคาถูกกว่าอย่างไรครับ
โอ้โห ถ้ามาแบบนี้เนี่ย เท่ากับว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของสินค้านวัตกรรมเนี่ยจะบอกได้ไหมครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างการรับรู้หรือการตลาดครับคุณแบงค์
ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าพอสินค้ามันดีแต่ผ่านการเล่าเรื่องที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยคนก็จะงงว่าแล้วสินค้านี้ทำไมฉันต้องยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อที่จะได้สินค้าตัวนี้มามันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรามาปรับปรุงวิธีการเล่าเรื่องหรือทำให้ผู้ประกอบการนวัตกรรมเนี่ยเขาเข้าใจว่าการที่จะขึ้นมาอยู่บนตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยจะช่วยเขาได้อย่างไรมีอะไรที่เขาเขาจะต้องระมัดระวังบ้างเนี่ยมันก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถหนึ่งคือเอาตัวรอดได้สองก็คือสามารถที่จะขยายตลาดแล้วก็เติบโตบนโลกออนไลน์ได้แล้วก็สามารถแข่งขันกับแบรนด์ที่มาจากต่างประเทศได้ครับ
เมื่อสักครู่ผมได้ยินคำว่าการตลาดดิจิทัลแสดงว่าตอนนี้เนี่ย funnel สำคัญคือมันอาจจะไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องแหละแต่มันอาจจะต้องเป็นการทำทุกอย่างให้มันอยู่ในโลกของการเก็บข้อมูลในการพุ่งเป้าไปถึงคนที่อยากซื้อของเราจะบอกได้ไหมครับว่าการตลาดดิจิทัลตอนนี้มันเป็นมันเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้สินค้านวัตกรรมไปถึงฝั่งฝัน
ต้องใช้คำว่าเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเลี่ยงไม่ได้นะครับจากเดิมเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นอีกช่องทางหนึ่งแต่ณปัจจุบันเนี่ยออนไลน์คือทางรอดเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสินค้าทุกอย่างเนี่ยมันถูกตีโอบมาจากต่างประเทศถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในประเทศเราก็ตาม
อืม ครับ
นะครับจากสถิติที่เราเก็บมาเนี่ยมีสินค้าจากต่างประเทศเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมมูลค่ามากกว่าสามร้อยล้านรายการบนช่องทาง e-marketplace แล้วเราเนี่ยก็คือเป็นแค่เรียกว่าเป็นฝุ่นละอองเล็กๆที่อยู่บนนั้นแล้วกลไกของตลาดณปัจจุบันนะครับก็กดขี่ผู้ประกอบการทำให้ผู้ประกอบการนวัตกรรมณปัจจุบันเนี่ยจากเดิมเล่าเรื่องก็ไม่เก่งแล้วโดนกลไกตลาดบีบอีกมันก็ส่งผลให้เขาอะอยู่รอดได้ยากมากขึ้นครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการเราเข้าใจกลไกตลาดเรารู้ว่าทำแบบไหนแล้วรอดทำแบบไหนแล้วเฟลมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมี shortcut ในการที่จะเริ่มต้นได้ง่ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ
ผมถามนิดนึงแล้วกันว่าจริงๆนะวันนี้เนี่ยคนที่เข้าร่วมโครงการ เอส เอ็ม อี เนี่ยอันนี้คือเราไม่พูดถึงสินค้านวัตกรรมนะเราพูดถึงแบบทั่วไปเลย เราก็มีอบรมเยอะนะแบบอบรมการตลาดดิจิตอลอบรมการยิงแอดผมถามว่า โครงการเหล่านี้คนที่เข้าไปร่วมเนี่ยมันอาจจะมีประสบความสำเร็จแหละแต่ผมถามว่าในมุมมองของคนที่ทำทางด้านของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยเนี่ยการอบรมแค่นี้มันเพียงพอไหมครับ
ต้องใช้คำว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เรามักจะเจอก็คือผู้ประกอบการมาเรียนรู้ครับ แต่หลังจากจบคลาสอบรมไปแล้ว เขาอาจจะทำต่อไม่ได้ หรืองงๆไม่รู้จะไปยังไงต่อ หรือลองทำไปแล้วแล้วจะแก้ปัญหาระหว่างทางเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในตรงนั้นมาก่อน เขาเป็นคนที่ทำสินค้าเก่งครับ แต่การเล่าเรื่องการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น ดี เอ็น เอ ของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลองไปทำเองมันก็เลยอาจจะงงๆบ้าง หรืออาจจะไม่มีกำลังใจเมื่อทำแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็เลยบอกว่าการที่จะลุกขึ้นมาผลักดันผู้ประกอบการนวัตกรรมให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราทำแบบเดิมจัดอบรมแบบเดิมไม่ได้แล้วครับ มันก็เลยเกิดมาเป็นวิธีการดำเนินการใหม่ๆในโครงการ Innomall ที่เราได้เริ่มทำใน สี่ ปีที่ผ่านมาครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าทำเหมือนเดิมมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิม Innomall ทำอะไรที่มากกว่าการอบรมครับ
Innomall เนี่ยคือพื้นที่การเรียนรู้ครับที่ถอดบทเรียนให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เห็นว่าวิธีการที่สำเร็จเขาทำกันยังไง แล้ววิธีการที่ล้มเหลวเขาทำกันยังไง ข้อแรกครับคือเราช่วยย่นระยะเวลาการลองผิดลองถูกให้กับผู้ประกอบการครับ โดยเรามีร้านค้าต้นแบบผ่านการร่วมมือกับแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok แล้วก็รวมถึงแพลตฟอร์มขายสินค้านวัตกรรมของไทยอย่าง Beautynista แล้วก็ Onista ดอท คอม ครับ สิ่งที่เราเข้าไปร่วมมือทำก็คือว่าเราเนี่ยขายให้ดูเลยนะไลฟ์ให้ดูเลยนะเราเนี่ยทำคอนเทนต์ให้ดูเลยว่าคอนเทนต์ที่ขายของได้ การไลฟ์ที่ขายของได้เนี่ยเป็นอย่างไร เสร็จแล้วเนี่ยเราจัดเป็นคลาสอบรมครับ สิบห้า คลาสต่อเนื่อง สาม เดือน เพื่อถ่ายทอดให้เขาดูว่าเนี่ยไอ้เวลาทำแล้วขายได้เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าใจกลไกของการขึ้นมาอยู่บนอีคอมเมิร์ซครับว่ามันไม่ใช่แค่ของดีอย่างเดียวแล้วจบ แต่เขาต้องเข้าใจกลไกเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เข้าใจกลไกเกี่ยวกับเรื่องของการลงงบโฆษณาการตลาด ว่าจะบริหารจัดการยังไงให้เหลือกำไร แล้วก็สามารถขยายไปต่อได้บนโลกออนไลน์ครับ
โอ้โห ถ้าหากผมสรุปเนี่ยคือหลายคนอาจจะมองว่าตัวสินค้าเหล่านี้โอเค margin มันสูงนะ แต่อย่าลืมว่าพอ margin มันสูงในสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอาจจะต้องยอมแลกกับการสื่อสารการตลาด เพราะว่ามันเป็นสินค้าใหม่ คุณก็ต้องทำ
ใช่ครับ
storytelling ที่ดี เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าโครงการนี้มันแตกต่าง เพราะว่ามีใช้คำว่าถ้าเหมือนรายการรายการประกวดนางงามนางแบบก็เหมือนมี mentor เนาะ
ใช่ครับ
มาจับมือเราเขียนเลย
ครับ
ผมถามต่อได้ไหมครับว่าถ้าเทียบกันแล้วจากแค่อบรมอย่างเดียวแต่นี่มาอบรมด้วยลงมือทำให้คำแนะนำและสอนจริงเหมือนมี
ครับ
sandbox ให้เขาเนี่ย
ใช่ครับ
ผลลัพธ์ที่ได้มันแตกต่างมากน้อยขนาดไหนครับ
ผลลัพธ์ที่เห็นอย่างหนึ่งคือผู้ประกอบการเนี่ยเหมือนมีพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนครับ เขามาทำแล้วเขาก็มาถามว่า เอ้ย เขาทำตรงนี้มันไม่เกิด มันเพราะอะไร เราก็แนะนำวิธีการแล้วเปิดตัวเลขให้ดูเลยว่าถ้าทำเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ แล้วต้องปรับปรุงโฆษณาแบบนี้ ปรับปรุงคอนเทนต์แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีพื้นที่ให้เขาได้ทดลองทำจริง มีแคมเปญการตลาดสนับสนุนให้เขาได้ทดลองขาย เรามีพื้นที่เปิดให้ไลฟ์และเราก็ไม่ได้ทำแค่ออนไลน์อย่างเดียวด้วยครับ เรามีการจัดกิจกรรมผ่านช่องทางออฟไลน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นงาน อวแฟร์ ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการมาไลฟ์ในงาน แล้วก็ทำให้สินค้าเขาจากที่อยู่บนออนไลน์อย่างเดียวเนี่ย ได้มีโอกาสเจอผู้บริโภคในช่องทางออฟไลน์ด้วย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจก็คือว่า หนึ่งก็คือว่าบางคนน่ะไม่เคยขายได้ผ่านออนไลน์ก่อน เขามาไข่แตกนะฮะขายได้จากโครงการนี้ เราดูยอดเฉลี่ยบางคนยอดขายออนไลน์เติบโต สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับบางคนเนี่ยคือ
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเพราะว่าเขาขายออฟไลน์อย่างเดียวนะมีเจ้าหนึ่งนะครับคือเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อทรายแมวนะเป็นทรายแมวที่มีนวัตกรรมในการผลิตนะครับเดิมเนี่ยเขาขายผ่านช่องทางออฟไลน์เป็นหลัก แต่พอเขาเข้ามาเริ่มไลฟ์ในโครงการเข้ามาเรียนรู้ แล้วให้ทีมโค้ชเนี่ยคอยให้คำแนะนำเนี่ยทำให้ยอดขายจากออนไลน์เขาเติบโตขึ้นประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็มีสินค้านวัตกรรมชุมชนที่เขามีวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนที่เขานำมาแปรรูปครับอย่างเคสของเจ้าหนึ่งเป็นน้ำปลาร้าครับที่เอาวัตถุดิบในชุมชนเอามาผสมผสานเอามาออกเป็นสินค้าในรูปแบบใหม่
โห
แล้วเขาก็ได้ยอดขายจากออนไลน์เนี่ยสามตัน เดิมไม่เคยไลฟ์เลยแต่พอไลฟ์ปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้าเห็นบ่อยๆลูกค้าเชื่อมั่นแล้วก็ได้ออเดอร์ใหญ่นอกเหนือจากออเดอร์ที่ขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยครับ
โอ้โหเรากำลังจะบอกว่าทั้งเห็นความสำเร็จและเห็นตัวอย่างกันไปแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหโครงการดีแบบนี้อยากจะเข้าร่วมจริงๆโอเคช่วยพอพอบอกใบ้ให้ได้ไหมครับว่าในปีถัดไปหรืออนาคตของโครงการ Innomall บอกจัดมาเป็นปีที่สี่แล้ว
ใช่ครับ
อนาคตของโครงการจะไปยังไงกันต่อครับมีโอกาสที่เราเราจะได้เข้าร่วมและมีความสำเร็จแบบนี้บ้างไหม
ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าโครงการ Innomall เป็นโครงการของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณสนใจที่อยากจะเข้าร่วมเนี่ยคุณต้องได้เข้ามาร่วมโครงการใดโครงการหนึ่งของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติซึ่งเรามีโครงการสนับสนุนการให้ทุนกับผู้ประกอบการในการทำให้นวัตกรรมเนี่ย เข้าสู่ตลาดหรือมีโครงการอื่นๆเยอะแยะมากมายครับอันดับแรกอยากให้ติดต่อมาในช่องทางต่างๆของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก่อนนะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติคือ NIA นะครับเราสามารถ search ใน Facebook search ในโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับ
ปิดท้ายเล็กๆแล้วกันครับผมอยากให้คุณแบงค์ได้ฝากนิดนึงครับว่าทำไมสินค้านวัตกรรมจึงต้องมีการเล่าเรื่องที่แข็งแรงบนโลกออนไลน์ครับ
สินค้านวัตกรรมเนี่ยเป็นสินค้าที่เจ๋งแล้วก็มีความน่าสนใจเพราะมันเป็นความใหม่เรามีของดีเยอะเรามีของที่เจ๋งๆเยอะมากแต่หลายๆตัวเนี่ยไม่ได้ไปต่อเพราะว่าปัญหาของการเล่าเรื่องให้ผู้บริโภคเข้าใจเนี่ยทำได้ยากเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากนักนวัตกรรมไทยทุกท่านนะครับถ้าคุณมีสินค้าดีสินค้าเจ๋งๆ Innomall เนี่ยพร้อมที่จะผลักดันเป็นพี่เลี้ยงเป็นพื้นที่การเรียนรู้ให้คุณเนี่ยได้เติบโตไม่ว่าจะเป็นบนออนไลน์และออฟไลน์นะก็อยากจะให้เชิญชวนมาร่วมโครงการกับเราในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากกันไว้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะทำสินค้าอะไรก็ตามการเล่าเรื่องที่ทรงพลังต่างหากครับที่ทำให้สินค้าตัวนั้นไปสู่ฝั่งฝันและนี่ก็คือความสำเร็จของโครงการ Innomall ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามสาระความรู้เพื่อความมั่งคั่งของคนไทยได้ที่นี่ครับที่เพจ Wealthy Thai สำหรับวันนี้ผมและคุณแบงค์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ